สวัสดีค่ะ มาพบกับเราอีกแล้วนะคะวันนี้เราจะมาทำโดนัทจิ๋วกันค่ะ เรามาดูอุปกรณ์ที่ต้องใช้กันค่ะ แป้งตา UFM นะคะ จะเป็นข้างหน้าซองจะเป็นตามาลายแบบนี้นะคะ นมสดคาร์เนชั่นค่ะ 150 กรัม เนยสดตาออคิกเค็ม 100 กรัมค่ะ ไข่ไก่ 2 ฟองค่ะ น้ำ 120 กรัมค่ะ กลิ่นวานิลานมเนย 1 ฝานะคะ 1 ฝานี้ แล้วก็อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็มี นี่นะคะ โถแล้วก็ตะกร้อ แล้วตอนอบก็จะมีผลไม้รวมกับลูกเกดค่ะ แล้วก็เครื่องอบโดนัทนะคะ พิมพ์ข้างในจะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นกลมๆแบบนี้นะคะ แต่เครื่องอบอันนี้จะมีหลายรูปนะคะ ต้องไปลองเลือกดูเอาค่ะ เราไปดูวิธีทำกันค่ะ 1 เราจะตอกไข่ลงไปนะคะ ไข่ 2 ฟองค่ะ ใส่น้ำ 120 กรัมลงไปค่ะ ใส่นม 150 กรัมลงไปค่ะ ใส่กลิ่น 1 ฝานะคะ ใส่กลิ่น 1 ฝาลงไปค่ะ แล้วก็คนเข้ากันให้ แล้วก็คนเข้ากันนะคะ คนให้เข้ากัน แล้วก็ค่อยๆใส่แป้งลงไปค่ะ แป้งตา UFM นะคะ เราจะใช้ 500 กรัมค่ะ 1 ถุงจะ 1 กิโลนะคะ เราใช้ครึ่งเดียวค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆคนนะคะ ให้เข้ากัน คนไปเรื่อยๆ ใส่ทีละนิดนะคะ เพื่อแป้งจะได้ไม่เป็นตัว ค่อยๆใส่ลงไปค่ะ ค่อยๆคน คนไปทางเดียวกันนะคะ เพื่อให้แป้งไม่เกาะเป็นตัวค่ะ ค่อยๆใส่ลงไปเลย เริ่มเหนียวแล้วค่ะ เราก็ค่อยๆคนไปเรื่อยๆ เริ่มเหนียวแล้วค่ะ คนเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะใส่เนยที่หลังสุดค่ะ เนย100กรัมนะคะ เทใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ แค่นี้ก็ได้แป้งโดนัทแล้วค่ะ อันนี้ก็คือแป้งโดนัทที่ได้นะคะ ก่อนที่เราจะเอาโดนัทไปหยอดนะคะ เราต้องพักแป้งไว้1ชั่วโมงนะคะ แล้วค่อยมาหยอดกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าหลังจากนี้โดนัทของเราจะเป็นยังไงนะคะ เอาลูกเกดใส่ก่อนเลย ก็ปิดลงไปเลยค่ะ อันนี้ก็สุกแล้วค่ะ เราไปดูกันค่ะ อันนี้เราใส่ลูกเกดลงไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของมัน มาดูที่ใส่ลูกเกดก่อนกับใส่ลูกเกดหลังจะต่างกันยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูฟรุตสลัดกันบ้างนะคะ เราจะใส่ฟรุตสลัดลงไปก่อนเลยค่ะ หน้าตามันจะออกมาสวยนะคะ ถ้าใส่ลงไปก่อน แต่บางทีมันอาจจะติดเตานะคะ อันนี้เราก็ใส่ลงไปเลย แล้วก็บีบแป้งตามนะคะ แป้งนี่บีบไม่เยอะเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปนะคะ มันจะออกมาสวยพอดีค่ะ ไฟเขียวก็ขึ้นแล้วค่ะ เราไปดูกันเลย เหลืองหอมน่ากินมากๆเลยค่ะ แค่นี้ก็ได้โดนัทแล้วนะคะ สามารถนำไปขายได้นะคะ เราใส่ 5 ชิ้นต่อ 1 กล่องขาย 10 บาทค่ะ คลิปหน้าเราจะมีการทำอะไรอย่าลืมกดติดตามเรานะคะ วันนี้เราก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ